สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้การใช้แผนที่ในนาฬิกานะครับผมก่อนอื่นเนี่ยถ้าเราจะใช้แผนที่บนนาฬิกาเองเนี่ยเราต้องไปทำแผนที่ในตัวของ Suunto App กันก่อนนะครับผมแล้วหลังจากที่ทำแผนที่เสร็จแล้วเนี่ยแผนที่ก็จะ sync เข้ามาในนาฬิกานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะใช้แผนที่บนนาฬิกา เข้าตรงไหนบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับเรากดปุ่มขวาบนนะครับเลือกโหมด Exercise นะครับการออกกำลังกายแล้วก็เรากดตกลงไปนะครับแล้วเราก็เลือกโหมดกิจกรรมที่เราจะใช้นะครับอย่างสมมุติเอานี้นะครับเป็นโหมดวิ่งเทรลนะครับ ที่เรากดเข้าไปนะครับก่อนกดสตาร์ทเนี่ยมันจะมีคำว่าตัวเลือกนะครับเรากดปุ่มขวาล่างเลือกลงมานะครับให้เลื่อนลงไปที่คำว่าการนำทางนะครับแล้วก็กดปุ่มตรงนี้โอเค นะครับแล้วเราก็เลือกคำว่าเส้นทางนะครับก็คือเส้นทางที่เราสร้างเอาไว้แล้วนะครับเรากดคำว่าเส้นทางนะครับเส้นทางเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาเต็มเลยนะครับอันนี้ผมจะลอง อันนี้นะครับลองกดเข้าไปนะครับพอเรากดเลือก แผนที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีคำว่าการนำทางนะครับแล้วกดปุ่มขวาบนครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวแผนที่เนี่ยจะอยู่ในกิจกรรมที่เรากำลังจะออกเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็ แบ็กกลับมาที่หน้าจอหลัก นะครับแล้วก็เราก็กด start ได้เลยนะครับพอหลังจากกด start เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับพอเรากด start เข้าไปแล้วเนี่ยปั๊บเนี่ย นะครับตัวนาฬิกาเนี่ยก็จะทำงานปกตินะครับผมของเขานะครับแล้วก็จะมีหน้าจอนึงเนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับก็คือเป็นหน้าจออันนี้พอดีอยู่ในอาคารนะครับจะเป็นหน้าจอตัวนี้แผนที่พอดีอันนี้ผมไม่ได้อยู่ในแผนที่ถ้าเราอยู่ในแผนที่ครับจะมีจุดที่เป็นเขาเรียกว่าเส้นทึบนะครับแล้วเราก็ต้องวิ่งตามเส้นทึบไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับที่เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะความชันนะครับตอนนี้มันจะเป็นที่เราเดินไปเรื่อยจะถมถมถมไปเรื่อยนะครับผมเราจะรู้ว่าโอเคตอนนี้เราวิ่งไปอยู่จุดตรงไหนของกราฟแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับของเรื่องของการใช้แผนที่บนนาฬิกานะครับ